วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
แม้ว่ารัฐบาลจะได้ถอนเรื่องที่สหรัฐเข้ามาขอใช้สนามบินอุตภเปาเพื่อเป็นฐานปฏิบัติการสำรวจวิเคราะห์อากาศออกไปแล้วก็ตามแต่ดูเหมือนว่าความเคลื่อนไหวทางด้านฝ่ายจีนซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ที่คัดค้านการเข้ามาใช้สนามบินอุตภเปาของสหรัฐยืนยันว่าจีนไม่สบายใจในเรื่องนี้เพราะยุทธศาสตร์โลกที่เป็นอยู่สหรัฐกับจีนกำลังเผชิญหน้ากันในทุกภูมิภาคหากไทยตัดสินใจให้จีนใช้สนามบินอุตภเปาก็เหมือนกับจะทำให้สหรัฐมาตั้งฐานทัพอยู่ในประเทศไทยการเคลื่อนไหวของจีนในครั้งนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยควรให้ความสนใจและติดตามเพราะเป็นการเคลื่อนไหวในระดับของกองทัพที่ได้ขยับออกมาผูกสัมพันธ์กับกองทัพไทยคุณสถานการณ์หรือไม่ไทยจะต้องเอาใจใส่นายกรัฐมนตรีแม้จะไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านการเมืองการทหารนักแต่เรื่องนี้ต้องเอาใจใส่ครับในฐานะนายกรัฐมนตรีสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงาน